สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เอามื้อนี้ก็ได้อุปกรณ์แนวใหม่
ส่วนปูน้อยไปเฮ็ดไอ้ปูไต่ให้สู่ FC เพิ่นกินเพิ่นว่าเพิ่นอยากกิน
จ้า เอาไปมาเฮ็ดเป็นเบิดซุแนวเลยพี่น้อง <laughs> เติ้งสอนใส่เบ็ดใส่ลั่น พี่น้อง พุ่นน่ะแล้วเบิ่งปู เอ้ยบักหลายเลย
นี่
นี่
ของ กินข้าวบ้านพ่อปอม
ปูไต่พี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พี่น้อง
เอามื้อนี้ก็ได้อุปกรณ์แนวใหม่
มาสอนกุ้งเอ้ยสอนปู
สอนปู
ส่วนปูน้อยไปเฮ็ดไอ้ปูไต่ให้สู่ FC เพิ่นกินเพิ่นว่าเพิ่นอยากกิน
จ้า
นี่ครับสอนน้ำมูนี่ น้ำคันแท่หน้าเขาเจ้านี่แหละน้ำมันขึ้น
น้ำขึ้นหลายเนาะพี่น้องถ่วมกูแท้ถ่วมหยังเบิดเลย
ต้องคนพาสอน
จ้า พี่น้อง
นี่ครับ บาทละจังสี่ละยังน้อยอยู่เด้เนี่ย
แม่นตั้งเทียนี่บักหลายเลยพี่น้อง พุ่นน่ะแล้วเบิ่งปู เอ้ยบักหลายเลยนี่แต่ตัวพ่องามๆนี่เนาะ
นี่แหละตัวรุ่น
เห็ดปูไต่ดีๆนี่คือถ้าเพิ่นนั่นขึ้นมาทางเทิง แต่เพีย โอ้บ่ โอ้อยู่มื้อนั้น
หมื่น
อุ้ยเพียเพียเพียไต่อยู่เพียโอ้ยกำบ่ทัน เป็นไงโอ
ได้
้
เต็ม
พุ่นน่ะพี่น้อง เต็มเลย โอ้ตัวใหญ่ตัวน่ะมาทางนี้เนาะ
ครับ
แสดงว่าคนบ่ทันได้เคยสอนได้เที่ย
นี่พี่น้อง
บ่อยู่ลึกปานนั้นนะ เอาไปมาเฮ็ดเป็นเบิดซุแนวเลยพี่น้อง <laughs> เติ้งสอนใส่เบ็ดใส่ลั่น มีบ่บัดนี้ ค่ะ เอาอันหญ้าใส่น้ำมันจังขาบ่หลุดออกพี่น้องจังอยู่ได้โดนน่ากินกับซุปแล้วโอ้ปิ้งปลาไหลพี่น้อง
เศรษฐกิจว่าปูปี กินน้ำไง
<laughs> ครับ
ปิ้งปลาไหล
ของแซ่บ
นี่
ผลิต
บ่มาถิ่นฐานบ้านเกิดบ่ได้กินเด้อปู
เทียบกันแล้วว่ะ
<laughs> ครับ
ไต
เออ
นี่
นี่
เนี่ยมันต้องสิ
ให้ไหลสุด
ไม่ไล่
เนี่ย
ยอด เอาคุบเอาเด้อบานพอได้คุบท่าน
โอ้
คุบเด้อคุบเด้อ
กับท่าน
โอ้โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
มันออกไปไสตัวใด
พ่อปอมแบบนั้นเลยว่ะโอ้โหโอ้โห
โดดออกก่อนกินตัวนั้นก่อน
พี่น้อง
ของใครของมันนะจ๊ะ
เอา
กินตัวนั้นก่อนเลย
ครับ
ไปละ
มันออกไปตัวใดมันออกกินก่อน
เอา แกะเลย
นี่ ลุยเลยครับ
เอาเลยเอาเลย
เป็นไดส้มตำ
เขาบ่ได้แกะเลยเขากินเบิดอันนี้เลยนะ
<laughs>
เออสวยปะเนี่ย
อืม
เปิดร้านได้บ่ส้มตำ
ทานเลยพี่ สุดยอดเลยไอ้ มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวบ้านพ่อปอม
ปูไตพี่น้องปูไต ไตสมซื่อ
โอ้
นี่แหละเขาจะว่าปูไตพี่น้อง ของแท้
คุบน้ำบ่ท่าน
กระดูกบ่มีเลย
พี่ครับ
บู
ตำปูไต
ทำยังไง คุณ
กระถินริมรั้วแถวบ้านพ่อปอมครับ
เออบานนี้พากันกินแตะปูไตว่ามีผู้กินปลาไหลเลยบานนี้
ดีใจหลาย เพิ่นอยากหลายเพิ่นว่าอยากเพิ่นอยากหลายเพิ่นว่าอยากกินปูไต้เพิ่นน่ะว่ะ
มี
เออ
สมยับอยากก่อน
<laughs> สมอยากแล้วพ่อ มาเลยครับ
ตำหงจัดจัดจัดจวด
โอ้ ไตลงข้าวเดียวเบิดเลย
ปิ่งเยียนครับปิ่งเยียน
ปิ้งเอียน
ใช่ครับสมบัติ
ตกหมองเขาอีก
นี่แหละครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาอยากกินกันกินสิเนาะ
แมนครับ
ที่ตัวลูกเต่าห้องแล้วว่าเสียห้องทุกคนนะครับ ไม่เห็นหยังก็อยากอยู่กินคือจัง เขาสิกินอีหลีบ่ พาเพิ่นมากินสิแหละครับ
ซ่อนเด้อพี่น้องนั่นซ่อน ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
บวงบวง
บวงบวง
บวง
บวงครับบวง
ครับ
ทางอุบลเอิ้นบวงบ่
บวง
ครับผม
แต่หลวงพ่อ
หยิบช้อนบ่ค่อยหูเด้อ
หลวงพ่อ
ว่าไปหยิบบวงมาแน่นี่หูจักโลดนะ
บวง
ครับ
พระครูเพิ่นเอิ้นจั่งใดก็เอิ้นโอ้เอิ้นพระแม่เอิ้นนั่นยาคู
เนี่ยคู่
เอิ้นยาคูพะนะ
คือเจ้าครับ
อืม
ตัวเจ้าทางภาคเหนือ
พระบวชใหม่ก็เกินว่ามอม
เออ
ครับผม โอ้
อืม
กินเด้อกินเด้อ
ระวังกามหนีบปากเด้อ
เมื่อเป็นเมนูของเฮาว่า
ครับ
พี่น้องนี่มาอยู่มากินนี่มันสิได้อยู่ได้กินบ่ว่า ห่วย เมื่อคืนผมจังใจซื่อเด้ ยามมื้อเช้าบ่กล้าไปเอื้อน ย่านเขาเจ้านอน เอาครับผม เทเข้าไป
หวัดเลย
จะเฮ็ดเด่น เนี่ย
กินยันพี่น้อง
อย่ากินคำหน่อยเด้อมันสิบ่เบิดกินคำใหญ่
บ่ต้องเกรงใจครับ
ๆเออมานี่บ่ต้องเกรงใจ
คันเกรงใจก็บ่ต้องมาถิ่นฐานมันเกิด
กินคำใหญ่ๆอย่ากินคำน้อย
เพิ่นได้กินหน่อยเฮาสิสั่งหลายที่สุด ให้กินเขาไม่ใหญ่กินหลายๆม่วนเข้าไปตัวเนาะ บัดนี้
คักครับคักครับ
คันมาหาพ่อปอมนี่ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ต้องห่อมาเด้อ
ครับ
ห้ามห่อคันบ่ได้ห่อข้าวมาเฮาสิให้บักคักเลย
สิป้อนกันเหรอทาง
เที่ยวกันมันป้อนกัน
แม่นครับ เอาหากัน
แซ่บแซ่บ
โอ้คือกันเนาะหากันเนาะบัดนี้เนาะโอ้
ครับ บรรยากาศก็ครึ้มแน่จังหน่อย ฝนก็ห่มมาห่มร่มก็แห้ง
ลมมาบางหันว่ามันสิบ่ได้กินข้าวพี่น้อง ลมมาคักแน่
ครับโอ้
ตกอีกแล้ว เอา เดี๋ยวป้อนหมูให้กันตุน
ครับป้อน
แซ่บแห้งเหรอ
ผู้หนึ่งเกาหัวทาแล้ว
ป้อนเจียวจะค่ำด้วย
ป้อนเจียวดิ
เดี๋ยว
หากันดีๆเนาะ
มันมีขาไตนะ
ครับ
ของแท้เลยเพื่อน เอาก็ปีนออกอยู่เลย
อืม
เอาสิ เอากัน
คำหนึ่ง
ไปปูครับ
เฮ้ยของแท้
ป้อนกันนะทางนั้น
แซ่บ
นี่แหละคือบอกว่า ไปใส่มาใส่กระได
ครับ
ครับพ่อผมเด้อ ขันเฮา ขาดน้ำซ้ำปลาหรือว่าอยากกินข้าวกินน้ำหรือว่าบ่มีน้ำมีทางที่เนี่ย แวะเด้อ
บ่ผิดหวังครับมาหาพ่อปองมานี่
เก่งใจ
แม่น
ไปยามถามข้าวกันได้ครับผม โอ้
พ่อปอมตามมันกันเนาะนี่ดีใจหลายที่สุด
ครับ
กินเด้อขันบ่กินนี่พ่อสิแสตีอยู่ที่บ่
มีแต่สิแสตีพอล่ะคันนะพอว่ากิน
เออกินกัน
มามาไอ้วิทย์มา ปูไต
มาแล้วครับมาแล้ว
แม่
เมนูปูไต หนุ่มได้อีกเอ้า
ไปว่าเป็นเพื่อนเรายังมีกอกสองอยู่ตัน
นี่แหละคนน้องกันมาสาลีเขาอยากคนอยู่คนกิน
ครับ
ถ้าบ่กินบ่ต้องมา ครับกินแซ่บนัว โอ้ นี่ครับ ฝีมือของเพิ่นนี่พอบ่ได้ใส่ดิ ครับผมมื้อนี้ก็ ว่า FC เฮา บุญคนมื้อก็ได้อยู่นั้น2-3มื้อเนาะ ก็เลยว่า เพิ่นเลยก็มาอยู่มากินข้าวกินน้ำกันเด้อสนุกว่า โอ้มันก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้า
มันบ่ตายแล้ว
ป้อนกันอีกแล้ว
อ้าวนี่ละ
ว่าต้น
มันนอก
ต้นรัก สิกลับบ้านเนาะซองนั่นล่ะฮอดบ้านซองนั่นล่ะ
นายเท่าแม่เนาะคือฮักกันยังเนาะวะ
มันนอกเครื่อง
บ่ผู้กินกับป้อนยามใดก็กินยามนั้น
บ่เปิดรักเปิดรักครับ
เพื่อนรัก
คนหัก
แล้วครับผม
ครับ
เข้าตัวใหญ่ๆให้ก็สิกินตัวนี่เนาะ
ตัวใหญ่ผมไม่ได้เรียกมากนะ
มื้อนี้พากินข้าว กับตำบักหุ่งกับ ปูไตเนาะครับ
ครับผม
แต่มื้อนี้เฮาสิพากินแบบไรกะ จังคอยติดตามอีกต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคนทั้ง FC ของทุกคนเด้อเขาเจ้ามาอยู่นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจ้ะเจ้าน้องเด้อครับ
สวัสดีครับ